สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ มาเริ่มต้นกันในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำสปอตนะคะ มีการดีดตัวกลับขึ้นไป ที่ระดับใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะคะ แต่ว่าไม่สามารถยืนได้นะคะ ช่วงเช้าก็อ่อนตัวกลับลงมาทรงทรงแถวๆระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยชะลอการ อ่อนค่านะคะ แล้วก็เช้านี้เนี่ยทรงตัวอีกครั้งหลังจากที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกดีดตัวขึ้นนะคะ เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยคิดว่านักลงทุนยังจับตาดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะ สัปดาห์หน้าไม่ว่าจะเป็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่ง แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี รวมถึงตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ เพื่อจะหาสัญญาณในเรื่องของเอ่อเงินเฟ้อของสหรัฐ แล้วก็แนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมถึงการปรับลดงบดุลนะคะของเฟด นอกจากนี้เองยังมีประเด็นเรื่องของการ เรื่องของ American Health Care นะคะ ว่าจะมีสามารถผ่านสภาได้หรือเปล่านะคะ ในสัปดาห์หน้าเองเนี่ยก็จะมีการนำเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นอะไรที่อาจจะ ชี้นำทิศทางของราคาทองคำให้ดีดตัวขึ้นหรือว่าปรับตัวร่วงลงได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเรายังมองว่า ตัวทองคำสปอตเองเนี่ยแม้ว่าจะทรงตัวแต่ว่ากรอบหลักยังอยู่ในแนวโน้มทางลงอยู่นะคะ ดังนั้นก็ยังให้รอเปิด short นะคะ สำหรับสถานะใหม่หลังจากปิดสถานะ short เดิมไปที่ระดับ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทใน จี เอฟ เอ็ม สิบเจ็ด นะคะ ให้รอเปิด short ใหม่เหนือ สองหมื่นสามร้อย เป้าหมายทำกำไร สองหมื่นหนึ่งร้อย นะคะ แต่ขาดทุนเหนือจุดเข้า เจ็ดสิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future นะคะ มองดอลลาร์สหรัฐเทียบบาทวันนี้น่าจะแกว่งตัว sideway ในกรอบ สามสิบสามจุดเก้าห้า ถึง สามสิบสี่จุดศูนย์ห้า นะคะ ก็คิดว่าในเรื่องของ เอ่อ sentiment การลงทุนนะคะ ในเชิงบวกวันนี้ได้อานิสงส์จากการจัดงานเรื่องของ Thailand Strategic Move นะคะ ที่รัฐบาลเนี่ยมา ให้ ในเรื่องของแผนเกี่ยวกับการ เดินหน้า ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะของไทยเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในเข้ามาได้บ้างเหมือนกันนะคะ ขณะที่ การเข้าซื้อบอนด์ของต่างชาติเนี่ยยังมีให้เห็นในตลาดบ้านเรานะคะ ต่อเนื่องเมื่อวานก็ยังซื้อไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาทนะคะ แม้ว่าในฝั่งตลาดหุ้นเองเนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณการกลับเข้ามาซื้ออย่างชัดเจนนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยก็รอดูคืนนี้ตัวเลขยอดขายบ้านใหม่แล้วก็ตัวเลขภาคบริการของสหรัฐนะคะถ้าออกมาสดใสอาจจะทำให้มีจังหวะดีดตัวขึ้นแต่ถ้าออกมาแย่กว่าคาดนะคะดอลลาร์สหรัฐก็อาจจะซึมๆลงไปอีกครั้งหนึ่ง สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ยู เอส ดี เอ็ม สิบเจ็ด เมื่อวานยังไม่สามารถเปิด short ได้นะคะก็รอเข้าใหม่ถ้าหากว่าหลุด สามสิบสามจุดเก้าสี่ เรามองว่าสั้นๆจะพังไป สามสิบสามจุดแปดเจ็ด นะคะแต่ขาดทุนเหนือ สามสิบสามจุดเก้าแปด Safety Index Future นะคะ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็ม สิบเจ็ด มองแนวโน้มวันนี้น่าจะผันผวนในกรอบ เก้าเก้าศูนย์ ถึง เก้าเก้าแปด หลังจากรัฐบาลประกาศเดินหน้าลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า สองจุดสี่ ล้านล้านบาทรวมทั้งยอดส่งออกของไทยเมื่อวานดูเติบโตสูงถึง สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมนะคะก็ดูเข้ามาเป็นบวกในระยะสั้นนะคะ ก็อาจจะต้องตามดูสำหรับระยะกลางระยะยาวนะคะในเรื่องของการ Action Plan แผนต่างๆนะคะของทางรัฐบาล ขณะที่ในฝั่งสหรัฐก็รอดูตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้านะคะกลยุทธ์การลงทุนเราจึงมองว่าถ้ามี short อยู่นะคะ เก้าเก้าสี่ ที่เราแนะนำไปเนี่ยอาจจะรอทำกำไรต่ำกว่า เก้าเก้าศูนย์ นะคะ หรือว่าถ้าดีดตัวขึ้นไปเหนือระดับ เก้าเก้าแปด จุดอาจจะต้องถอยไปก่อนนะคะก็ปิดสถานะไปก่อนนะคะส่วน Single Stock Future นะคะแนะนำ เอ โอ ที เอ็ม สิบเจ็ด เอ็กซ์ นะคะ มองในส่วนของภาพเทคนิคก็หนุนการปรับตัวขึ้นต่อนะคะด้วยมีความเป็น bullish นะคะของแท่งเทียนแล้วก็ สามารถยืนเหนือ เอ็ม เอ ระยะสั้นได้ เอ็ม เอ ซี ดี ยังให้ค่าสัญญาณซื้อต่อเนื่องนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ เอ โอ ที ที่จะผลักดันในเรื่องของรายได้ในเชิงพาณิชย์นะคะให้สูงขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแรงหนุนเข้ามานะคะ มองสถานะนะคะฝั่งรองให้รอเปิดที่ สี่สิบหก บาทเป้าหมายทำกำไร สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม นะคะแต่ขาดทุนหากหลุด สี่สิบห้าจุดสามเจ็ด ค่ะ ส่วน Block Trade นะคะวันนี้แนะนำในส่วน Tasco นะคะลองได้นะคะต้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าจุดห้า นะคะรับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ยี่สิบสามจุดแปด นะคะส่วน พี ที จี แนะนำ short นะคะต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ยี่สิบเอ็ดจุดห้า รับ ยี่สิบจุดแปด ยี่สิบจุดสาม ค่ะส่วน S นะคะเป็นอีกตัวที่แนะนำ short นะคะ ต้าน สี่จุดหกแปด สี่จุดเจ็ดสอง รับ สี่จุดห้าแปด สี่จุดห้าสอง ค่ะสวัสดีค่ะ